สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ป กวาร์ดิโอลายอมรับจะพูดกับลูกทีมให้น้อยลง หลังแมนซิตี้โดนปรับเฉียดเกือบ หนึ่งร้อย ล้าน เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้กล่าวว่า ได้อ่านข่าวเรื่องสโมสรโดน premierleague ปรับเงินเป็นจำนวน เก้าสิบแปด ล้านบาท จากการเริ่มต้นการแข่งขันทั้งช่วงคิกออฟและหลังหมดพักครึ่งล่าช้ารวม ยี่สิบสอง ครั้ง โดยหลังจากนี้จะพยายามใช้เวลาพูดคุยกับลูกทีมในช่วงพักครึ่งให้สั้นลง ส่วนการลงเล่นเกมทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกานั้น เป๊ป กวาร์ดิโอลาให้โอกาสเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงชาวนอร์เวย์ลงสนามมากเป็นพิเศษ เนื่องจากทีมชาตินอร์เวย์ไม่ผ่านรอบคัดเลือกไปเล่นฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ และช่วงนี้นักเตะตัวหลักยังไม่ได้กลับมาสมทบทีมเพราะอยู่ในช่วงพักหลังเล่นให้กับทีมชาติในศึกยูโรและโกปาอเมริกา โดยก่อนหน้านี้เป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าวว่าก่อนหน้านี้ฮาแลนด์บ่นว่ามีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนิดหน่อย แต่ล่าสุดเขาตื่นมาแล้วรู้สึกดีกว่าเดิม หวังว่าเขาจะสามารถลงเล่นได้นิดหน่อยในเกมอุ่นเครื่องกับเชลซีที่เมืองโคลัมบัส และเป๊ป กวาร์ดิโอลายังกล่าวถึงเอนโซ มาเรสกาอดีตผู้ช่วยโค้ชของตัวเองที่ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมเชลซีว่ารู้สึกยินดีกับเขามาก เพราะได้ร่วมงานกับเขาหนึ่งปี เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก นิสัยน่ารัก ครอบครัวของเขาด้วย เขาทำหน้าที่ได้ดีตอนที่คุมเลสเตอร์ซิตี้และพาทีมเลื่อนชั้นสู่ premierleague และตอนนี้เขาก็เป็นโค้ชของหนึ่งในห้าหรือหกทีมระดับท็อปของอังกฤษแล้ว ขอให้เขาโชคดีเพราะเขาคู่ควรกับงานนี้ เชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จในอนาคตไม่รู้ว่าอีกนานเท่าใด แต่จะประสบความสำเร็จแน่นอน เป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าบาร์นาโด ซิลวาจะอยู่ค้าแข้งกับแมนซิตี้ต่อไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า แม้ว่าจะมีข่าวกับบาร์เซโลนาและเปแอสเชก็ตาม บาร์นาโด ซิลวาแข้งทีมชาติโปรตุเกสประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมกับทัพเรือใบสีฟ้า นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยลงเล่นไปแล้ว สามร้อยห้าสิบห้า เกม ทำไป หกสิบหก ประตูกับ หกสิบหก แอสซิสต์ พร้อมคว้าแชมป์ premierleague หก สมัย ลีกคัพ สี่ สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย และฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอีก หนึ่ง สมัย ในช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเจ้าตัวมีข่าวย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบาร์เซโลนาที่แสดงความสนใจอย่างจริงจัง และตัวนักเตะก็สนใจเช่นกัน แต่ด้วยข้อจำกัดทางการเงินของทีมเจ้าบุญทุ่มทำให้ยากต่อการคว้าตัว ส่วนแปแอสเชแม้แสดงความสนใจอยู่เช่นกัน แต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการ ทำให้สื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่านักเตะจะอยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาล ในขณะเดียวกันรายงานระบุด้วยว่าทางแมนซิตี้เตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะจากเดิมที่จะหมดในปี สองพันยี่สิบหก ออกไปเป็นจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และจะมีการใส่ค่าฉีกสัญญาที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เอาไว้ด้วย มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเป๊ป กูดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าตนจะยังให้ฮูเลียน อัลวาเรสได้พิจารณาเรื่องอนาคตอย่างเต็มที่อัลวาเรสตกเป็นข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวบอกเองว่าจะใช้เวลาพิจารณาเรื่องต่างๆให้ละเอียดก่อนที่จะทำการตัดสินใจเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจในการเล่นโอลิมปิกปี สองพัน ยี่สิบสี่ ซึ่งล่าสุดอาร์เจนตินาก็ตกรอบก่อนรองชนะเลิศของรายการที่ว่าแล้ว โดยเป๊ป กูเดลล่าได้กล่าวเอาไว้ว่า อนาคตของฮูเรียน อัลวาเรสนะเหรอยังไม่มีข่าวอะไรทั้งนั้นไม่มีเลย ตอนนี้เขาสมควรได้รับเวลาตามที่เขาต้องการเพื่อที่ได้กลับมาในแบบที่มีความชัดเจนแล้ว เพราะการต้องลงเล่นต่อหน้าแฟนบอล ห้าหมื่นห้าพัน คนในทุกๆ สาม วัน รวมถึงมีภาระที่ต้องเล่นให้ดีนะ มันเป็นงานที่หนักจนสามารถทำให้เกิดอาการล้าได้ เป๊ป กูเดลล่ากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาอัลอิติฮัดยุติการไล่ล่าตัวแอเดอร์สันของแมนซิตี้หลังกำลังจะเซ็นสัญญากับเปรดักไรโกวิชดึงมาเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ เอเดอร์สันตกเป็นเป้าหมายของอัลอิติฮัดสโมสรดังในซาอุดิอาระเบียที่ต้องการดึงตัวเขาไปเป็นมือหนึ่งคนใหม่ และตัวของนายทวารทีมชาติบราซิลก็พร้อมย้ายทีมเพื่อไปหาประสบการณ์ใหม่ อย่างไรก็ตามอัลอิติฮัดไม่สามารถตกลงค่าตัวกับแมนซิตี้และตอนนี้ฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวดังรายงานว่าดีลระหว่างเอเดอร์สันกับอัลอิติฮัดจบไปแล้ว ไม่มีความคืบหน้าใดๆเพิ่มอีก โดยทางอัลอิติฮัดกำลังจะได้ไรโกวิชผู้รักษาประตูทีมชาติเซอร์เบียของมายอร์กามาร่วมทีม และตอนนี้ขั้นตอนทางเอกสารมีการเซ็นกันไปที่เรียบร้อย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ